เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะขออัปเดตเกี่ยวกับการเรียนการสอน การสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัตินะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 66 ขอทบทวนนิดนึงได้ไหมว่าตอนที่เราสอบเนี่ยเราสอบอะไรกัน เราสอบ ข้อหาที่เป็นข้อหาละเมิด ข้อหาละเมิดมีกันทุกวัน อย่างวันที่เราพูดคุยกันตรงนี้มีข่าวเรือชนกันที่ภูเก็ต แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตเห็นไหมครับกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแทบจะทุกวันเราใช้ชีวิตบนท้องถนน คดีแบบนี้เราไม่น่าพลาด แต่เอาเถอะอาจารย์ไม่ได้อยากที่จะ พูดถึงนักเรียนที่ยังมองไม่เห็นเพราะว่าการ ทำคำฟ้องเนี่ยวิชาคำฟ้องเป็นวิชาหนึ่งที่เราแยกออกมานะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัย รามคำแหงก็มีเรียนเรื่องวิชาว่าความ สำหรับบางมหาวิทยาลัยก็จะมีเรียนเฉพาะเจาะจงไป ทีนี้คนที่ไม่ได้เรียนล่ะหรือคนที่เรียนแล้วแล้วก็อาจจะ หลงลืมไปบ้างทำยังไง เรามาดูก่อนว่า เมื่อรุ่น 66 เราผ่านไปผลการสอบเป็นยังไงบ้างครับ ถามกันทุกคนว่าผลการสอบเป็นยังไงบ้าง นะฮะผลการสอบเป็นยังไงบ้าง เมื่อผลการสอบออกมาเรามาดูอีกแล้วครับ เจออีกแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยคนทำสอบภาคทฤษฎีเนี่ยจะทำได้น้อยมากอย่างเช่นรุ่นนี้เนี่ยมีคนสอบทั้งหมดเนี่ย 6,000 กว่าคนผ่านแค่ 1,300 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% แล้วที่เหลือเราไปไหน อาจารย์มองว่าคนที่เหลือเราก็ต้องฝึกฝนต่อ ฝึกฝนเพื่อที่จะทบทวนว่าเราผิดพลาดอย่างไร นะฮะการเขียนได้คะแนนไม่ดีข้อไหน รู้ตัวหรือไม่หรือไม่รู้ยังมีโอกาสทดสอบในรุ่นที่ 67 เรามาว่ากันคนที่ไปต่อได้ไปต่อ 1,300 คน 1,300 คนต้องทำอะไรครับเรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะ ได้มีประกาศออกมาแล้วว่าหลังจากที่สอบภาคทฤษฎีเสร็จจะต้องเข้าไปฝึกหัดงานและจะต้องมีสถานที่ฝึกงาน สถานที่ฝึกงานนั้นหมดเขตยื่นวันที่ 16 มกราคมคือวันศุกร์นี้แล้ว มีเวลานิดเดียว ถ้าท่านไม่รู้จักสำนักงานหรือ มีข้อกำหนดต่างๆสำหรับ หน่วยงานที่ต้องให้ไปฝึก เช่น ต้องเข้าสำนักงานสัปดาห์ละ1 ครั้ง สำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่เรียนหนังสือหรืออะไรต่างๆไม่มีปัญหาแล้วสำหรับท่านที่ กลางๆอย่างเช่น30ขึ้นไปทำงานแล้วล่ะอาจารย์รู้ว่าแบบนี้มีอยู่เยอะเราจะทำยังไง เราแนะนำสถานที่ฝึกหัดงานสำหรับภาคปฏิบัติรุ่น 66 ให้ครับ แล้วถามว่าจะฝึกงานกันยังไงในเมื่อวันธรรมดาทำงาน 1. เราต้องวิเคราะห์ตัวเราเองก่อนว่าเราลาพักร้อนได้ไหม 2. สิ่งที่แนะนำสถานที่ฝึกน่ะ การเรียนรู้ให้เป็นทนายความนะครับ มีหลายรูปแบบ เช่น มี Night Court มี Weekend Court เรามาดูเรื่องการวิธีพิจารณาเห็นภาพจริงของศาลเรียนกันเรื่องสดๆเลย เอาสำนวนคดีที่ของจริงเนี่ยมาเป็นครูให้กับการเรียนการสอนภาคปฏิบัติ ติดตามนะครับทนายความไปว่าความหรือรับเอกสารมายื่นในระบบ e-filing สิ่งเหล่านี้ผู้เรียนสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันเป็นรายๆไปนะครับ เกี่ยวกับการฝึกภาคปฏิบัติสำหรับ DB Academy นะครับรับแนะนำสถานที่ที่มีรับคนที่เพิ่งผ่านภาคทฤษฎีความรู้ใหม่ๆนะฮะเข้าฝึกงานภายใต้เงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับอย่างทุกวันนี้เราก็มีนักเรียนนักศึกษามาทำงานกับเรานะครับ มาฝึกงานเพื่อเพาะให้เป็นทนายในอนาคต คนที่ผ่านแล้วอย่าตกม้าตายเพราะไม่มีสถานที่ฝึกงานนะครับ คนที่ตกอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้เสมอ ให้ทบทวนข้อกฎหมายใหม่นะครับ เรื่องละเมิดผ่านไปแล้วไปดูเรื่องอื่น แล้วพบกันนะครับ